อากาศดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะคะ วันนี้แดดดีมากเลย อันนี้กลางเมืองนะคะเนี่ย กลางเมืองคอลิก มันชื่อคอลิก คอลิก คอลิก อันนี้ก็จะมีขายพวกอาหารค่ะ อันนี้เราอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้า นานแล้วค่ะไม่ได้ลงคลิปเลย มัวแต่ยุ่ง วันนี้เราจะมาดูห้องแถวนี้ค่ะ ตรงไปก็จะเป็นโบสถ์ค่ะ โบสถ์ เห็นนะคะ โบสถ์ โบสถ์ค่ะ โบสถ์ เราจะไปดูตึกเหลืองๆอะค่ะ เหลืองๆข้างหน้า แต่ไม่รู้ว่าจะถูกใจไหม คุณพ่อใหญ่ คุณพ่อใหญ่จะถูกใจไหม เมื่อกี้เรามาวนหา นี่จะอันนี้ขึ้นข้างบน อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง อันนี้อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ ติดกับโบสถ์เลย น่าจะใช่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้อีกา อีกา อ๋อ อันนี้ข้างหลังค่ะ ข้างหน้าอยู่ฝั่งนู้น อันนี้เรามาข้างหลัง อ๋อ อีกาอยู่ฝั่งโน้น อีกา อีกา
Där har vi Ica.
Ja, det är Ica.
Det var är Systembolaget?
Jag vet inte. Kolla. Men han säger med dig. Till vänster, va?
Jag tror de där gula husen, där är de där, va?
Ja. Där, lägenhet. อุ้ย Akta. อุ้ย แล้วก็มาบี้เลย อีกก็
Den där jävla käppjäveln. Han åker ju åt alla jävla håll. Kan man inte sätta den fast någonstans? Super Marcado ettan. Det är inget systembolag.
Nej, vet inte. Vi kollar.
Det står nedanför där.
Ja, kanske.